ใส่น้ำมันเลย
มา
ใส่ น้ำมัน
อ่ะ
ใส่ได้ก่อน
เนี่ยกับข้าวให้ยายกินเด้อวันนี้เด้อ กินข้าวกันเด้อกินข้าวยังกินนะยายกินเด้อล้ำขนาดบ่ฮื้อ
ก็กินเตี้ยๆกันหรอ โอ้ <laughs> เนี่ยแห้ง เอามันน้ำพันห้อน
มากระเทียม
พอเลย ใส่เลย โอ้ยเปียกออก เจ๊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  อุ้ย เอาหอมเลย
หอมนี่
หอมใหญ่
บอกเปลือกก็
ปอกแล้ว
บอกแล้วกะ
โอ้ย
หั่นครึ่งก่อน
ข้าเก่งอ่ะ เออ
สับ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 
โอ้ เดี๋ยวจะปัดมือนั่น
นี่วันนี้มาเนี่ยข้าวผัดนะครับผมเนี่ยยายกินนะครับข้าวผัดฝีมือออกก่อนเลย
<laughs>
โอเคคุณ ล้ำแน่งานนี่ ต่อ
ประตูประตูประตู
ยังไง
ก้นมันก็
ก้นก่อนกะเออก้นก่อนอ่ะ
ก้นแล้วก็ตอกไข่ใส่
อุ้ยเป็น แซ่บอีหลีนะนี่นะล้ำขนาดแน่ใส่เข้าครับ
ใส่
เข้าอ่ะเข้า
เนี่ยยัง เอาไข่ใส่ข้างหลัง
เชฟกระทะไหม้
โอ้ไม่มันน่ะ
มาไข่
ใส่ เอาไข่ต้ม
ลงมาเลย
เอาไข่ต้ม
จะกินได้ไหมนะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เอา
ล้ำขนาดนี่เด้อ
นั่นใส่
เปลือกไข่ก็ตกลงไป มา
น้ำมันหอยมาเออ
น้ำมันหอย
แล้วมันซีอิ๊วขาว
นี่แม็กกี้
ซีอิ๊วขาวเป็นแม็กกี้กัน
แซ่บแซ่บ
โอ้
เอาน้ำมันหอยใส่ พอกเลย ให้เดี๋ยวน้ำไทย
ลำลำแน่เนาะ
เจอเดี๋ยวไทย
อันอย่างก็
เจอดำ
ซีอิ๊วดำกะ อันไหนอันนี้
สองจึ๊ก
อันนี้ซีอิ๊วดำเนาะ อย่าฮื้อดำจะฮื้อมันสีเป็นสีมันดำดำหน่อย อุ้ย หอมขนาดนี้ยายนี่ล้ำนี่ล้ำล้ำเนี่ยล้ำล้ำเนี่ยนอน
ปักไฟหัวเราะฟ้าค่ะ
ใส่ผัก
ปักไฟใส่อยู่
หยิบมีอะไรในป่าก็หยิบมา
นี่หัวละพา
ไม่ใช่
ใส่ไปเลย
กันหอม
อ่ะ
เลย
เอ้ย
ล้ำแน่ยายนี่หอมขนาดหอมโหระพานี่ใส่ทั้ง
มาใส่
ใส่ทั้งกันเลยฮะ
ผมเพิ่มมาใส่
ผงชูรสไปกะ
เออ
น้ำตาล
อ๋อนี่
โอ้ไปกันหน่อย
ใส่หนักลำหนักใส่น้อยลำน้อยเด้อ อยากให้ลำก็กินหนักๆนี่แหละจังมัน
เนื้อสัตว์เดี๋ยวลืมเนื้อสัตว์
ไปหาหมอก่อยไปฮื้อหมอดาเอาไขมันขึ้นความดันขึ้นก็ก่อยหมอก่อยว่าเอา ติดหวาน
โอ้ ใช้เต้ว่า ตายเมื่อวานขึ้นแน่มานี่
ลำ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 เนี่ย
ทำไมเด้าทำไมเด้า
ไปไหมล่ะ
ร้อนอยู่เนาะ
เห็นเปลือกไข่อยู่อันนึงอ่ะ
ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ ล้ำไหนยายเดี๋ยวเดี๋ยว มีพริกไทยด้วย พริกไทย
ไปทำไม หอมเว้ย
หอมเนาะ นี่เขาพัดล้ำไหนนี่นะ
จะเหลือให้กินเท่าไหร่นี่
โอ้ลงไปเยอะแล้วเนี่ยยังล้ำอยู่มา ไปเป็นปลาเด้อ ข้าวผัดทะเลนะ เออเป็นปลานะ
โอ้
ใส่นี่ปลาข้าวผัดทะเลมีปลานี่ยายนี่
ใส่หมดอ่ะ
หมดเลยเดี๋ยวใส่หมดเลย
ใส่เลยจ้ะ
อุ้ยมันตายเด้อยาย ยังมาตายเด้อ
ตัวเดียวหรอ
ก็ไม่ใส่พร้อมกันอะ
ไม่ตัวนี้เอาไปกิ้งเล่นดูก่อน
ตาไปชุกอ่ะ
มันมาได้ยังมันต้องซับเนาะ
เอากันมา
เอาก่อน นี่แหละนี่เยอะ มา
ไปแห้งไปเอาเลยซับปากก่อน
เ
ติดใส่ปากก่อนเนาะทุกคน
เออเนาะ
กินได้ป่ะเนาะ
อร่อยจังเลย
ล้ำเนี่ยย้ายงานเนี่ยสุดยอดแล้วพอได้กินแล้วนี่ งานอันเนี้ย ข้าวผัดทะเลให้ย้ายนะครับผมข้าวผัดทะเลมันก็ต้องมีป่าตัวเด้อใส่ป่าใส่อย่างกินไปตั้งกลางเนี่ยเนาะ
เลยเลยเลย
ล้ำขนาดนี้
ไปเลย ไปเลยไปเลย โอเคใส่ปากก่อนหูจ้ะ เฮ้ย <laughs> ลำก่อน
นี่ นี่ ต้องจะอี
ใจใจใจคน
นี่
คนเลย
ไม่
ใส่ป่าข้าวผัดป่าหอมขนาด นี่กินแล้วมีประโยชน์อย่างเงี้ยนะ มีทุกอย่างเลยไขมันเบาหวานเนี่ยก็มีหมดนี่มีทุกอย่าง กินได้ ยังแอมหมดละ
ใช่ใช่ กินปลาหรอ กินบ่
เดี๋ยวเลย เฮ้อ
มันคาวปลาเหรอ
เอาปลากะไม่มาใช้ปลาเร็วแม่
เร็วจะไหม้แล้ว
คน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  ใช้ปลาก้อนจิ้มหัวใช้ปลานี่
มัน ปลาต้องใส่ก่อนที่จริง
เฮ้ย
เอาหน้ามาหน่อย
เสร็จแล้วนี่
เออมันจุกอ่ะ
ป้อนทีมือเหนียว
ก็ใช้น้ำหน่อยเดียว
ตั้งไว้ก่อนเป็นเอาไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ตั้งพื้นได้ไหม
อะไร
เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้ว
เอาเซ็ต
เอาไปล้างก่อน
เอานี้ไหม
เสร็จแล้ว จานเหรอ
จ้าเรา
อยู่ไหน
เฮ้ย